ที่หมู่บ้านสิริเพชรเนี่ยเขาดีครับก็คือเขามีงานฐานรากให้อยู่แล้ว ราคาแพ็กเกจจะเหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หลังนี้พิเศษหลักๆเลยก็คืออะไรรู้ไหมครับ ตรงนี้จะเป็นหลังคาทึบก็คือเป็นหลังคาเมทัลชีทส่วนตรงนี้ครับจะเป็นหลังคาโพลีชีตันเมทัลชีทกับโพลีชีตันเนี่ยยังไงต้องแยกโครงเพราะว่าถ้าสมมติว่าใครบอกต่อได้ อันนั้นก็คือคุณต้องพิจารณานะครับ ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ชอบให้โชว์แผ่นโชว์รางน้ำหรืออะไรครับก็แนะนำเป็นปกติแล้วครับพื้นโรงจอดรถหน้าบ้านของทางโครงการครับเขาจะไม่ได้ลงเสาเข็มอะไรให้เราอยู่แล้วเพราะนั้นสิ่งสำคัญเลยก็คือ แต่ถ้าใครอยากชัวร์หรือว่าอะไรเงี้ยก็หน้าบ้านลงเป็นเสาเข็มในตัวบ้านเราจะคุมบลูชีทปูให้หมดนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าตรงๆอะครับว่ามันก็อาจจะมีเรื่องของ ครับ สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านสิริเพชรจรัญปิ่นเกล้านะครับ หลังนี้ได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้านแล้วก็ห้องครัวหลังบ้านนะครับ โดยที่หลังคาหน้าบ้านเนี่ยก็เห็นกันอยู่แล้วว่าจัดเต็มสเปคเลย หลังคาหลังเนี้ยครับเป็นหลังคาไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ สังเกตยังไงรู้ไหมครับ ก็คือจะเป็นเหล็ก เทิร์นกันสองชั้นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ถ้าเป็นไซส์ L ก็จะเป็นเหล็กชั้นเดียวแต่ว่าสูงหกนิ้วอะไรเงี้ยครับ ก็จัดเต็มพิกัด ถ้าเรื่องงบไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพามารีวิว นี่ครับมาดูที่เสาแผงก่อนเลย บ้านทาวน์โฮมอะครับผมอยากแนะนำนะครับว่าใช้เสาแผงขนาดสี่คูณสองก็พอนะครับเพราะว่าถ้าสี่คูณสี่น่าจะใหญ่ไป น่าจะไม่แบบเหมาะกับทาวน์โฮมถ้าสี่คูณสี่น่าจะแนะนำเป็นพวกบ้านเดี่ยวอะไรเงี้ยจะดีกว่าครับนะครับด้วยความเรียวของเหล็กแล้วก็พวกเหล็กนิ้วคูณนิ้วอะไรเงี้ยครับซอยอย่างเงี้ยครับเสาแผงก็จะดูเต็มแล้วก็ดูใหญ่แล้วก็เป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะครับก็เรื่องการคาดลายตรงนี้ครับก็แล้วแต่ลูกค้านะครับบางทีอยากได้คาดสองอันตรงกลางนะครับหรือคาดหัวคาดท้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็ดีไซน์ออกแบบกันได้ ก็แจ้งเรามาได้หรือว่ามีรูปตัวอย่างอะไรเงี้ยก็บอกเราได้เราทำได้หมดนะครับ อธิบายอย่างนี้ก่อน ถ้าเป็นหลังคาที่มีฝ้าจะเป็นแปเดี่ยว แต่ถ้าเป็นหลังคาที่โชว์โครงจะเป็นแปคู่เพื่อความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเป็นแปเดี่ยวอ่ะมันมีฝ้าปิดอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็สนใจแค่เรื่องของความแข็งแรงเฉยๆแต่พอมันเป็นโชว์โครงนะครับมันก็ต้องมีแปคู่ออกมาเพื่อเสริมความสวยงามด้วย แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ หลังนี้เขาก็จะเป็นเหล็กจันทันอาเสใช่ไหมครับแล้วก็เหล็กแปด้วยอันนี้ครับอยากแนะนำเลยนะครับว่าเวลาเราทำเหล็กจันทันนะครับ อยากให้แอดไม่เกิน เก้าสิบ หรือถ้าหารเฉลี่ยลงมาแล้วมันอาจจะเกิน เก้าสิบ ไปหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าระยะคนก้าวเดินบนหลังคาอยู่ประมาณหัวไหล่ใช่ไหมครับซึ่งหัวไหล่มันจะประมาณเมตรนึงเก้าสิบเซนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะปลอดภัยกว่าหรือว่าอะไรครับแต่ว่าหลักๆเลยครับส่วนส่วนมากครับเขาจะติดแอร์หลังบ้านใช่ไหมครับก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรก็เป็นแบบนี้ครับสวยดีอันนี้ก็คือถ้าใครกำลังมองหา dimension สวยๆนะครับก็อยากแนะนำเป็นจันทันเก้าสิบแปหกสิบหรือว่าอะไรเงี้ยครับระหว่างคู่แปก็แนะนำเป็นสักสิบเซนอะไรนะครับก็หลังคาหน้าบ้านก็มีประมาณนี้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้มุงแผ่นอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้แบบ โชว์อะไรได้มากมายนะครับแต่บอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ชอบให้โชว์แผ่นโชว์รางน้ำหรืออะไรครับก็แนะนำเป็นไซส์ L กับไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับจะเป็นแบบที่เหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับหลังคาสไตล์โมเดิร์นหน้าบ้าน ครับแล้วก็เดี๋ยวตามมาดูนะครับ จะเป็นงานเสาฝั่งตัวบ้านนะครับ คือผมอยากแนะนำเลยนะครับสมมติว่าหลังเนี้ยครับ หรือว่าปกติแล้วครับพื้นโรงจอดรถหน้าบ้านของทางโครงการครับเขาจะไม่ลงเสาเข็มอะไรให้เราอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องตั้งเสาฝั่งตัวบ้านเลยนะครับเราจะไม่ยึดตัวแนวโครงหลังคาครับกับตัวบ้านเลยเพราะว่าถ้าข้างหน้ามันเกิดลงหรือว่าอะไรครับมันก็จะดึงให้มันฉีกแต่พอเรามีตั้งเสาฝั่งนี้ด้วยคราวนี้มันก็จะไม่ดึงกันแหละเพราะเราแยกโครงสร้างมันออกมาแต่ถ้าใครอยากชัวร์หรือว่าอะไรเงี้ยก็หน้าบ้านลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรสองต้นรับใช่ไหมครับแล้วทำ footing เทียมแล้วก็รับเสาแผงก็ได้ครับอันนี้ก็อาจจะช่วยเบาลงหรือว่าอะไรครับก็อยากแนะนำไว้เท่านี้ครับผมเข้าใจครับว่า เวลาเราตั้งเนี่ยมันจะดูเกะกะใช่ไหมครับเผื่อบางทีเป็นรถจอดสองคันแล้วระยะเปิดประตูติดหรือว่าอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเอาปลอดภัยและชัวร์กว่าไม่ให้หลังคามันฉีกหรือว่าน้ำรั่วตรงระหว่างรอยต่อของบ้านครับก็ตั้งเสาไว้และอีกสำคัญนะครับที่เราขาดไม่ได้เลยคืออะไรรู้ไหมครับ การหล่อตีนเสาครับเห็นไหมครับอันนี้คือวิธีการหล่อตีนเสาก็คือจะเป็นเหล็กตัดเหล็กหรือไม้แบบหรืออะไรก็ได้ครับ มากั้นแบบอย่างนี้แล้วก็หล่อตีนเสาไว้เพื่อป้องกันการเกิดสนิมอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูกันในบ้านกันต่อนะครับว่าห้องครัวด้านหลังต่อเติมอะไรไว้บ้างไป อ่าเห็นไหมครับระหว่างทางในตัวบ้านเราจะคุมบลูชีทปูให้หมดนะครับเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าตรงๆอะครับว่ามันก็อาจจะมีเรื่องของฝุ่นหรือว่าอะไรเงี้ยอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดให้อีกทีนึงอะไรเงี้ยครับก็พยายามโปรเทคหรือป้องกันให้ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้เราก็จะมีเก็บของเก็บอุปกรณ์ที่ลูกค้าซื้อมาหรือว่าอะไรเงี้ยครับไว้ใช้สำหรับติดตั้งหน้างานนะครับจะได้เร็วและสะดวกด้วย โอเคครับนี่ก็จะเป็นงานห้องครัวด้านหลังนะครับ หลังนี้ครับลูกค้าครับต้องการที่จะก่อผนังครับเต็มทุกด้านเลยจริงๆอะปกติแล้วแพ็กเกจห้องครัวเราจะเป็นห้องครัวและโซนซักล้างใช่ไหมครับซึ่งซักล้างอ่ะเราจะไม่ได้ก่อผนังเราจะใช้ผนังร่วมกันของรั้วโครงการปกติเพราะเราไม่ได้ยึดหรือฝากอะไรกับมันอยู่แล้วหลังนี้พิเศษหลักๆเลยก็คืออะไรรู้ไหมครับ ตรงนี้จะเป็นหลังคาทึบก็คือเป็นหลังคาเมทัลชีทส่วนตรงนี้ครับจะเป็นหลังคาโพลีชีตันตรงนี้ทำโครงแยกต้องทำโครงแยกกันนะครับผมบอกเลยว่าเมทัลชีทกับโพลีชีตันเนี่ยยังไงต้องแยกโครงเพราะว่าด้วยลักษณะของแผ่นนะครับแผ่นเมทัลชีทจะเป็นลอนใช่ไหมครับแต่ว่าโพลีชีตันจะเป็นแผ่นเรียบ มันไม่สามารถต่อได้อยู่แล้วถ้าสมมติว่าใครบอกต่อได้อันนั้นก็คือคุณต้องพิจารณานะครับมันไม่ได้มันต้องเป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสถึงจะแบบต่อกันได้มันถึงจะใช้โครงเดียวกันได้พวกระยะแปครับมันก็จะแตกต่างด้วยอย่างเมทัลชีทนะครับเราสามารถเอาแปครับ turn บนจันทันได้เลยแต่พอเป็นแผ่นโพลีใช่ไหมครับแปต้องตัดให้เสมอกับหน้าจันทันอันนี้ต้องดูอีกทีนึงว่าเราระดับอยู่ตรงไหนหรือว่าอะไรเงี้ยต้องออกแบบและดีไซน์อีกทีนึงครับเหมือนกับคุณลองคิดนะถ้าสมมติว่าแปอยู่บนจันทันใช่ไหมแล้วแผ่นโพลีชีตันนะครับวางด้านบนอ่ะมันก็จะดูลอยๆใช่ไหมครับจะดูไม่สวยไม่ได้เรียบติดกับตัวโครงเหล็กไปเพราะฉะนั้นก็ เวลาดูหรือตรวจงานหรือบ้านไหนกำลังทำแผ่นโพลีชีตันอยู่ก็อยากให้สังเกตตรงนี้นะครับ แล้วก็ แผ่นโพลีชีตันนะครับด้านนี้ครับมันจะมีข้อแตกต่างอย่างหนึ่งเลยก็คือเวลาคุณขึ้นโครงจันทันนะครับเราจะรู้จักแผ่นตัวโพลีชีตันนะครับแผ่นโพลีชีตันที่บริษัทผมจะมีขนาดกว้างประมาณเมตรยี่สิบเพราะฉะนั้นนะครับเหล็กจันทันอ่ะต้องมีระยะแอดเมตรยี่สิบเวลาเราต่อแผ่นของโพลีชีตันนะครับมันจะมีตัวประกบครับที่คอยเสียบแผ่นกับแผ่นนะครับไอตัวเสียบนั้นอ่ะมันจะได้อยู่ตรงบริเวณจันทันพอดีมันก็ได้ซ่อนไปแล้วมันจะดูเหมือนแบบว่าเป็นแผ่นเดียวกันยาวไปเลยนะครับอันนี้คืออยากแนะนำถ้าทำแผ่นโพลีชีตันก็ให้ดูตามระยะของความกว้างของหน้าแผ่นแล้วก็ค่อยต่อประกบแผ่นกันอีกทีนึงครับจะดีกว่า หลังนี้ก็ เป็นรางน้ำซ่อนนะครับคือทาวน์โฮมครับหลักๆเลยก็คือพื้นที่ข้างหลังมันจำกัดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะยังไงรางน้ำอ่ะมันต้องอยู่ภายในฝ้าอยู่แล้วเหมือนเคยมีคลิปนึงที่ผมอธิบายไปครับหลังนึงน่าจะเป็นหมู่บ้านอาภาสองหรือว่าอะไรเงี้ยครับ หลังบ้านนะครับมันเป็นบ้านเดี่ยวใช่ไหมครับแล้วมันมีพื้นที่มันก็สามารถเว้นระยะออกมาแล้วให้รางน้ำอยู่ข้างนอกได้รางน้ำข้างนอกดีกว่ายังไงก็คือดีกว่าตรงที่ว่ามันไม่มีโอกาสที่น้ำครับจะรั่วออกมาในฝ้าได้เลยแต่ด้วยที่ทาวน์โฮมครับมันมีพื้นที่จำกัดใช่ไหมครับรางน้ำเลยต้องอยู่ด้านในแต่คุณไม่ต้องกังวลนะครับถ้ารางน้ำใหญ่หรือว่าเก็บงานดีอะยังไงน้ำก็ไม่รั่วอยู่แล้วแล้วรางน้ำเราขนาดแปดนิ้วยี่สิบเซนนะครับยังไงใหญ่แล้วมันไม่มีโอกาสที่จะล้นฝ้าหรือว่าอะไรเงี้ยครับหลักๆอยู่ที่การเก็บงานดีกว่าครับว่าใครเก็บงานยังไงวัสดุอะไรอันนี้ก็คือค่อยระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่จำกัดนะครับไอ้ตัวรางน้ำต้องอยู่ข้างในอยู่แล้วเพื่อที่คุณจะได้พื้นที่ในครัวกว้างหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ย้ายมาดูฝั่งด้านนี้กันบ้างนะครับหลักๆเลยครับในแพ็กเกจทาวน์โฮมนะครับเราจะตั้งเสาทั้งหมดหกจุดนะครับ เพราะอะไรรู้ว่าครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ยึดโครงสร้างหรือว่ารั้วเดิมของโครงการนะครับก็จะมีฝั่งด้านหลังนั้นสองตรงนี้สองแล้วก็ด้านหลังนู้นสองนะครับ โอเคแล้วก็มาดูอีกอย่างครับ อ่าอย่างนี้ก่อนครับอยากอธิบายก่อนมีลูกค้าหลายท่านเคยสงสัยว่าแบบโหทำไมเคยบอกว่าระยะเวลาทำงานเท่านี้แต่ว่ามันยืดออกไปหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างนี้ครับตัวอย่างหน้างานเนี้ยตรงนี้เคยจะตั้งเครื่องซักผ้าแต่ทีนี้ลูกค้าเปลี่ยนแบบใช่ไหมครับ พอเป็นแบบเสร็จปุ๊บอะเราก็ต้องรื้อปิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าอย่างเงี้ยแค่รื้อปิดเฉยๆก็อาจจะไม่ได้นานมากแต่ถ้าโยกย้ายออกไปฝั่งไหนเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของการกรีดท่อใหม่วางระบบน้ำดีใหม่น้ำทิ้งใหม่หรือว่าอะไรเงี้ยครับก็อยากให้เข้าใจด้วยว่าถ้าแก้ไขจากแบบเดิมหรือว่าอะไรครับแล้วช่างเขาทำไปแล้วอะทีเนี้ยงานก็จะช้าลง โอเคแล้วก็มาเรื่องของเคาน์เตอร์นะครับ นี่ครับวิธีการทำเคาน์เตอร์นะครับ อาจจะยากหน่อย เคาน์เตอร์ครับเราจะตั้งตั้งแบบแบบนี้ก่อนใช่ไหมครับพอตั้งแบบเสร็จปุ๊บอะเราก็จะเอาเหล็กมาสานอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเทปูนหล่อเคาน์เตอร์นะครับเพราะยังไงอะเคาน์เตอร์แบบแข็งแรงอยู่แล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงเลยมันไม่ใช่แค่ปูนวางบนขาอิฐอย่างนี้นะครับมันเป็นการเสียบเหล็กออกมาแล้วสานเป็นตะแกรงแล้วก็เทปูนหล่อแบบอะไรอย่างนี้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นอะเคาน์เตอร์แข็งแรงแน่นอน ขาเนี้ยก็จะมีหน้าที่ก็เถียงไม่ได้ว่ามันก็ช่วยรับแรงหรือช่วยรับ load ในส่วนหนึ่งนะครับแต่หลักๆเลยอ่ะก็คือจะมาเป็นพวกรับหน้าบานหรือว่าอะไรเงี้ยครับที่เราก่อขากันหรือว่าอะไรเงี้ยครับ นี่ครับหลังนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไงงานเสร็จหรือว่ามีความคืบหน้ายังไงจะพามาดูอีกทีครับเกี่ยวกับงานห้องครัว โอเคครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ แจ้งรายละเอียดแพ็กเกจให้ฟังก่อนนะครับ ปกติแล้วครับงานทาวน์โฮมใช่ไหมครับ ทาวน์โฮมหลังกลางอ่ะจะเริ่มต้นที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน จะมีเข็มหกเหลี่ยมให้ แล้วก็ปรับพื้นเทพื้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ที่หมู่บ้านสิริเพชรเนี่ยเขาดีครับ ก็คือเขามีงานฐานรากให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็จะลบค่าเข็มออกไปให้ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ต้องเทพื้นปรับพื้นเลย ก็สามารถกรีดพื้นวางระบบท่อเลยอ่ะ ก็จะลดลงไปอีก ราคาแพ็กเกจจะเหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าสมมติว่าต้องมีเทพื้นปรับระดับเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ก็ refund แค่เข็มอย่างเดียว แล้วก็ใช้แพ็กเกจสองสี่เก้านะครับ ตรงนี้ก็ต้องดูหน้างานอีกทีนึงนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะประมาณไหน เพราะว่าถ้าซื้อโครงการที่มีเข็มให้อยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็ประหยัดต้นทุนไปเยอะ ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวงานหลังคาหน้าบ้าน แล้วก็ห้องต่อเติมห้องครัวหลังบ้านที่หมู่บ้านสิริเพชรจรัญปิ่นเกล้านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือแดดประเทศไทยแรงมาก แล้วก็ผมจะละลายอยู่แล้ว จะละลายเป็นช็อกโกแลตอยู่แล้ว ก็เลยขอมานั่งพักปิดคลิปตรงนี้นะครับ แดดร้อนจริงๆ แล้วก็ขออภัยในเรื่องเสียงนะครับ เพราะว่าบ้านตรงข้ามเขามีจัดงานบุญครับ ก็เลยใช้เสียงดังไม่ได้ เพราะเดี๋ยวจะรบกวนเขาหรือว่าอะไรเงี้ยครับ เผื่อเขาแบบว่าอยากมีความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ ถ้าเจอปัญหาแบบไหน หรือว่าอยากให้เราช่วยแก้ปัญหายังไงก็พิมพ์ไว้ด้านล่างก็ได้ หรือว่า แอดมาที่ Line DMT Building นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างนี้ให้ นะครับ บริษัทเรารับ บริการงานต่อเติมทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานต่อเติมห้องครัว ต่อเติมหลังคา รีโนเวท ทาสีอะไรต่างๆอย่างนี้ครับ ทักเข้ามาคุยก่อนได้ ส่งรูปเข้ามาใน Line แอดหรือว่าในแชทเฟซของบริษัทก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินคอยประเมินให้อีกทีนึงว่าหน้างานต้องทำอะไรบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เท่านี้ครับ วันนี้ไม่ไหวแล้ว ร้อนมากๆ ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก เราชิวๆคุยกันง่ายๆ ดูจากผมทำตัวก็ได้ คุยกันง่ายคุยกันง่ายครับ มีอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วตอนนี้ใช่ไหมครับ แดดร้อนหมดแรง เดี๋ยวผมไปมั่วบ้านงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ